สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ช่อง Roung สองสี่ Channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ Roung สองสี่ Channel จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานบ้านร้างกลางป่านะคะณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบทมีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่กลางป่าลึกซึ่งเป็นบ้านที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปแม้แต่ใกล้เคียงผู้คนต่างพากันเล่าถึงเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวที่เคยเกิดขึ้นที่นั่นบ้านหลังนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวหนึ่งที่หายสาบสูญไปอย่างลึกลับ ในคืนหนึ่งครอบครัวนี้ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาไปไหนและหลังนั้นก็กลายเป็นบ้านร้างที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลยหลายคนเชื่อว่าวิญญาณพวกเขาถูกวิญญาณร้ายในป่าพาตัวไปและบ้านหลังนั้นกลายเป็นสถานที่สิงสู่ของวิญญาณที่ยังคงหวนกลับมา มีเรื่องเล่ากันว่าหากใครกล้าเข้าไปในบ้านหลังนั้นในเวลากลางคืนจะได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อของพวกเขาจากในบ้านและจะพบกับสิ่งลี้ลับที่ไม่มีคำอธิบายวันหนึ่งกลุ่มเพื่อนสี่คนซึ่งชื่นชอบการสำรวจและตื่นเต้นกับเรื่องราวสยองขวัญตัดสินใจท้าทายคำเล่าลือและเดินทางไปยังบ้านร้างนั้นพวกเขาเตรียมอุปกรณ์ไฟฉายและกล้องถ่ายรูปเพื่อหวังที่จะจับภาพสิ่งลี้ลับให้ได้ เมื่อพวกเขามาถึงบ้านร้างในยามค่ำคืนบรรยากาศเงียบสงัดและมืดมิดพวกเขาเดินเข้าไปในบ้านและพบว่ามันอยู่ในสภาพทรุดโทรมฝุ่นจับหนาแน่นและเครื่องเรือนที่พังเสียหายแสงไฟจากไฟฉายของพวกเขาส่องสว่างไปทั่วห้อง ทันใดนั้นพวกเขาได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อของพวกเขา ดังนั้นเอ่อเสียงนั้นมันดังมาจากชั้นบนของบ้านพวกเขาเริ่มรู้สึกกลัวแต่ก็ยังคงเดินต่อไป เมื่อพวกเขาขึ้นไปถึงชั้นบนพวกเขาพบกับประตูห้องหนึ่งที่ปิดอยู่พวกเขาตัดสินใจเปิดประตูนั้นออกและพบว่ามีห้องเล็กๆที่เต็มไปด้วยภาพถ่ายของครอบครัวที่หายตัวไป ทันใดนั้นไฟฉายของพวกเขาก็ดับลงและพวกเขาก็รู้สึกถึงอากาศที่เย็นเฉียบที่พัดเข้ามาในห้องเมื่อเปิดไฟฉายอีกครั้งพวกเขาพบว่ามีรอยเลือดบนผนังและพื้นห้องพวกเขารู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในห้องกับพวกเขา และสิ่งนั้นไม่ใช่มนุษย์ พวกเขารีบวิ่งออกหนีจากห้องและลงไปยังชั้นล่าง แต่เมื่อพวกเขาปิดประตู แต่เมื่อพวกเขาเปิดประตูออกไป พวกเขาพบว่ามันถูกล็อกจากข้างนอก พวกเขาติดอยู่ในบ้านร้างนั้น เสียงกระซิบเรียกชื่อของพวกเขาดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงนั้นมาจากทุกทิศทาง พวกเขารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา พวกเขาพยายามหาเส้นทางหนี แต่ทุกประตูและหน้าต่างกลับปิดตาย ในที่สุดพวกเขาก็ได้พบกับภาพที่น่ากลัวที่สุด วิญญาณของครอบครัวที่หายตัวไป ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพวกเขา ใบหน้าของวิญญาณเหล่านั้นเต็มไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวด พวกเขาเริ่มกระซิบว่า ช่วยเราด้วย และอย่าทิ้งเราไว้ที่นี่ กลุ่มเพื่อนพยายามสวดมนต์และร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น วิญญาณเหล่านั้นมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนพวกเขารู้สึกได้ถึงความเย็นที่แผ่ซ่านมาจากวิญญาณเหล่านั้น ทันใดนั้น หนึ่งในเพื่อนก็เริ่มกรีดร้องและล้มลงกับพื้น พวกเขาเห็นว่าเพื่อนคนนั้นถูกลากออกไปโดยวิญญาณ พวกเขาพยายามช่วย แต่ไม่สามารถดึงตัวเขากลับมาได้ ในที่สุดพวกเขาก็สามารถหาทางออกจากบ้านร้างนั้นได้ แต่เมื่อพวกเขากลับเอ่อมองกลับไป พวกเขาเห็นวิญญาณของครอบครัวที่หายตัวไป ยังคงยืนมองพวกเขาจากหน้าต่างบ้าน กลุ่มเพื่อนที่รอดชีวิตกลับไปยังหมู่บ้าน และเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ไม่มีใครเชื่อพวกเขา และตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเข้าไปในบ้านร้างนั้นอีกเลย เรื่องราวนี้เป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันไปอย่างกว้างขวาง และทำให้บ้านร้างกลางป่านั้น กลายเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกตลอดกาล และเรื่องราวตำนานวิญญาณสาวที่สะพานร้าง ในชุมชนเล็กๆที่ตั้งอยู่ใกล้กับสะพานร้างเก่าแก่แห่งหนึ่ง มีตำนานสยองขวัญที่เล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคน ตำนานเหล่านี้กล่าวถึงวิญญาณของสาวคนหนึ่งที่เสียชีวิตอย่างโหดร้ายที่สะพานนั้น และยังคงวนเวียนอยู่เพื่อแก้แค้นและหาความยุติธรรม หลายสิบปีก่อนณชุมชนแห่งนี้มีสาวนามว่าสายใจ ซึ่งเป็นคนงามและมีจิตใจดี ทุกคนในหมู่บ้านต่างรักและเอ็นดูเธอ แต่สายใจมีคนรักที่ชื่อสมชาย ผู้เป็นชายหนุ่มหล่อเหลาและเป็นที่หมายปองของสาวๆหลายคน สมชายและสายใจรักกันมาก และวางแผนจะแต่งงานกันในเร็ววัน แต่สมชายกลับมีความสัมพันธ์ลับกับนางบุษบา หญิงสาวอีกคนหนึ่งในหมู่บ้าน เมื่อสายใจรู้เรื่องนี้เข้า เธอรู้สึกเสียใจและโกรธแค้นมาก วันหนึ่ง เธอไปพบสมชายที่สะพานร้าง เพื่อถามหาความจริง ที่นั่นเกิดการทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรง สายใจพยายามจะกลับไป แต่สมชายไม่ยอมให้ไป ในขณะที่เขาพยายามรั้งเธอไว้ สายใจพลาดตกสะพานและจมน้ำเสียชีวิต วิญญาณของเธอไม่สามารถไปสู่สุคติได้ เพราะความโกรธและความอาฆาตพยาบาทที่มีต่อสมชาย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาทุกคืนที่พระจันทร์เต็มดวง คนในหมู่บ้านมักได้ยินเสียงร้องไห้และเสียงกรีดร้องจากสะพานร้าง ผู้ที่กล้าไปสำรวจมักจะพบกับเงาร่างของหญิงสาวในชุดขาวเดินอยู่บนสะพาน และจ้องมองมาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความแค้น วันหนึ่งกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านตัดสินใจไปท้าทายความกล้าที่สะพานร้าง พวกเขาไม่เชื่อในตำนาน และคิดว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าที่ผู้ใหญ่ใช้ขู่เด็กๆในยามค่ำคืน พวกเขาเดินไปที่สะพานในคืนพระจันทร์เต็มดวง เมื่อมาถึงสะพาน พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงร้องไห้ และเสียงกรีดร้องที่ดังมาจากอีกฟากหนึ่งของสะพาน วัยรุ่นกลุ่มนั้นยังคงเดินต่อไปด้วยความตื่นเต้น แต่เมื่อพวกเขาเดินถึงกลางสะพาน ทุกคนต้องหยุดชะงัก เพราะเห็นเงาร่างของหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ตรงหน้า เธอจ้องมองพวกเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธ และเริ่มเดินเข้ามาใกล้ วัยรุ่นกลุ่มนั้นรู้สึกกลัว และพยายามวิ่งหนี แต่ทันใดนั้นเงาร่างของสายใจก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าพวกเขา และพวกเขาเริ่มรู้สึกถึงความเย็นชื้น และความเจ็บปวดที่เข้ามาในจิตใจ เธอพูดด้วยเสียงเบาๆ แต่เต็มไปด้วยความแค้น ทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ เจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเย้ยหยันความทุกข์ของข้า วัยรุ่นกลุ่มนั้นกรีดร้องด้วยความกลัวและวิ่งหนีกลับไปที่หมู่บ้าน เมื่อพวกเขากลับถึงบ้าน พวกเขาก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ผู้ใหญ่ฟัง ทุกคนต่างตกใจและย้ำเตือนว่าตำนานวิญญาณสาวที่สะพานร้างนั้นเป็นเรื่องจริง พวกเขาต้องทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้สายใจ เพื่อช่วยให้วิญญาณของเธอได้ไปสู่สุคติ เรื่องราวสยองขวัญสะท้อนถึงความน่ากลัวของความอาฆาตและความแค้นที่ยังคงอยู่หลังความตาย วิญญาณของสายใจที่ยังคงวนเวียนและหาความยุติธรรมในวิธีที่น่ากลัวและน่าขนลุก ตำนานนี้เตือนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพและความซื่อสัตย์ ความรักและความสัมพันธ์ควรอยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์และความจริงใจ การทำผิดและการกระทำที่ไม่ถูกต้องจะมีผลกรรมที่ตามมา ไม่ว่าจะในชีวิตนี้หรือชีวิตหลังความตาย ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวิญญาณสาวที่สะพานร้าง ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ